เปิดแล้วคอร์สออนไลน์ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง อมตะวิธีในการรู้จักผู้คน เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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 
และลัคนาราศีสุดท้ายท้ายสุดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนะครับนั่นก็คือชาวลัคนา ราศีเมษมาแล้วชาวลัคนาราศีเมษลัคนาราศีสุดท้าย ตอนนี้นะครับผมไลฟ์สดมาถึงลัคนาราศีสุดท้ายแล้วนั่นก็คือชาวลัคนาราศีเมษ ตอนนี้ผู้ชมนะครับทาง YouTube อยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบแปดและผมไลฟ์สดมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบสามนาทีแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงลัคนาราศีเมษลัคนาราศีสุดท้าย ลัคนาราศีเมษนั้นคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับนะครับมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน แล้วก็มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองส่วนดาวเสาร์นั้นได้ไปครองอยู่ในภพที่สิบ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและได้ตำแหน่งเป็นปัญจมหาบุรุษโยคส่วนดาวพฤหัสนั้นก็ได้ขยับมาอยู่ในภพลาภะครับชาวลัคนาราศีเมษจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานชื่อเสียง นะครับแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆมักจะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะหลังจากช่วงสงกรานต์ตรงนี้ จะหยิบจับอะไรก็จะมีความคล่องตัวแล้วก็มีความสำเร็จดีขึ้นแต่เหนื่อยชิบหายเลยครับเพราะว่าดาวเสาร์นั้นไปลอยกลางฟ้าเขารู้กันในวงการโหราศาสตร์ว่าดาวเสาร์ให้ดีให้เด่นยังไงก็แล้วแต่แต่มันก็จะนำมาซึ่งความเหน็ดเหนื่อยสิ่งที่ต้องลงทุนลงแรงทำเป็นความเหน็ดเหนื่อยนะครับที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะต้องลุยต้องทำแต่ก็จะได้รับความสำเร็จดีนะครับเพราะว่าดาวเสาร์นั้นนอกจากได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแล้วยังได้ตำแหน่งเป็นปัสสาวะเกณฑ์องค์เกณฑ์นะครับเป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงตามหลักของโหราศาสตร์ทำให้ชะตาชีวิตนั้นได้พบกับความสำเร็จนะครับ แต่ สิ่งที่ต้องระวังไม่น้อยทีเดียวของชาวลัคนาราศีเมษนั่นก็คือ พยายามอย่าไปทำอะไรที่ออฟไซต์อย่าไปทำอะไรที่ก่อให้เกิดศัตรู นะครับคุณจะมีศัตรูทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะครับผมติงไว้ตรงๆเลยนะครับฉะนั้นพยายามอย่าไปสร้างศัตรูดีที่สุดเมื่อเราไม่สร้างศัตรูแล้วไอ้ที่มองเห็นและมองไม่เห็นมันก็จะไม่ได้ส่งผลอะไรกับชะตาชีวิตของคุณแต่ถ้าเมื่อใดคุณเข้าไปสร้างศัตรูหรือเข้าไปเป็นคู่แข่งขันในเกมของใครสักคนหนึ่ง นั่นหมายความว่าคุณได้มีศัตรูเกิดขึ้นแล้วศัตรูนั้นก็จะมีทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นเหนื่อยตายหาเลยครับแค่ทำมาหาแดกก็เหนื่อยแล้วถ้าไปมีศัตรูอีกผมว่าชาวลัคนาราศีเมษจะจุกจิกใจไม่น้อยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับมันเป็นเรื่องที่คุณต้องเอามันไว้เรื่องสุดท้ายท้ายสุดเลย เหตุผลเพราะว่าอะไรเหตุผลเพราะว่าดวงชะตาของคุณเองนั้นดาวดาวนะครับเรื่องความรักเนี่ยถ้าคุณไปจริงจังกับมันมากเนี่ยมันจะมาบดบังในเรื่องของการงานไม่น้อยทีเดียวนะฉะนั้นความรักของชาวเมษเอามันไว้เรื่องสุดท้ายจะดีบ้างไม่ดีบ้างแอบซ่อนบ้างไม่แอบซ่อนบ้างยังไงก็แล้วแต่ขอให้มันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณไม่ต้องไปโฟกัสกับมันมากเพราะชาวเมษทำอะไรเนี่ยทุ่มเทจริงๆนะครับฉะนั้นอย่าอย่าให้เอาเรื่องความรักมาเป็นบทบาทสำคัญในชีวิตถ้าคุณเรียงลำดับผิดเมื่อไหร่ดวงหลังสงกรานต์จะพลิกกลับทันทีครับกลับกลายเป็นว่าแทนที่จะดีกลับไม่ดีนะนะครับฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับที่เป็นเรื่องของความรักนะครับที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องขอให้วางมันไว้เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับให้เอาเรื่องงานเอาเรื่องทำมาหาแดกก่อนเข้าใจไหม <laughs> เออนะนะนะอะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย นะณัฐดินอะไรนะสวัสดีครับอาจารย์รบกวนถามว่าลัคนาการถ้าดาวหนึ่งสองสามสี่หกตกวินาศแล้วพฤหัสจรเข้าพระอริเลงดาวพวกนี้จะส่งผลดีหรือเสียครับโอ้ยไปเสียเงินดูเถอะไป เสียเงินดูกับใครก็ได้นะอันนี้ไม่ได้ต้องมาดูกับผมหรอกอันนี้เขาไลฟ์สดอยู่คุณไม่เห็นเหรอ ผมไปตอบคุณคนนึงแล้วผมก็ต้องตอบอีกไม่รู้กี่คนนะดูกฎกติกาด้วยนะครับ อยากจะรู้ดวงเนี่ยผมแนะนำจริงๆจากใจเลยว่าให้ไปเสียเงินดูกับใครสักคนหนึ่งนะ คุณถามตรงเนี้ยมันต้องมานั่งคำนวณอ่ะไม่มีใครเขามานั่งตอบให้หรอกเข้าใจไหมอันนี้เราก็พูดกันตรงๆนะเออ ไปเสียเงินดูกับใครก็ได้ที่คุณไว้ใจเชื่อใจ ลงทุนกับชีวิตตัวเองมันไม่เสียหายนักหรอกเข้าใจไหมมันจะได้เป็นเข็มทิศให้คุณ นะเข้าใจเปล่าเออ เอ <laughs> อนะเออนะฮะอ้าวนะชาวเมษและชาวเมษที่จะดีจริงๆนะครับ จะจะเป็นชาวเมษที่เกิดในวันต่อไปนี้คือหนึ่งวันพฤหัสสองวันเสาร์นะครับสาม สามวันพุธสี่วัน เอ่อ พุธกลางคืน นะครับพวกนี้แหละเออนะครับเป็นสี่วันที่ดีมากของชาวลัคนาราศีเมษนอกจากนั้นก็ดีเหมือนกันแต่ว่าก็ดีไม่เท่าสี่วันที่ผมบอกมานะ <laughs> คุณอะไรเนี่ยคุณณัฐ ณัฐนินเหรอบอกว่าเข้าใจครับอาจารย์ขอบคุณมากครับแม่ผมแนะทุกแนะตรงๆเลยอ่ะอืม เพราะว่า เรื่องดวงละเอียดมากมันมานั่งตอบกันอย่างนี้เป็นคนๆไม่ไหวหรอกนะผมว่าคุณได้ประโยชน์ไปเสียเงินดูใครสักคนหนึ่งที่คุณเชื่อใจ แล้วก็ถ้าคุณคิดว่ามันดีคุณก็เอาเป็น guideline ไปเลยนะนะครับเออนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดี นะครับกับไลฟ์สดวันนี้นะก็ครบทั้งสิบสองลัคนาราศีแล้วดวงหลังสงกรานต์จะเป็นอย่างไรนะครับครบแล้วนะสำหรับท่านที่สอบถามมาว่า เอ่อคอร์สอบรมนะครับถามมาทางทางทั้ง inbox แฟนเพจแล้วก็ทาง ไลน์นะผมก็ตอบให้ตรงนี้อีกครั้งนะครับว่าเป็นคอร์สออนไลน์ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งนะเอามาตัดวิธีในการรู้จักผู้คนก็เปิดรับสมัครแล้วสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  นะครับเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งได้แจ้งรายละเอียดให้นะอ้าววันนี้ผมไลฟ์สดมานะครับคนดูทะลุไปถึงเจ็ดร้อยกว่าๆเกือบเกือบจะแปดร้อยแล้วก็ไลฟ์สดมาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเก้านาทีนะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวัง สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะเอาไปก่อน เดี๋ยวไว้ พบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะสวัสดีครับไปแล้ว
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอทโหราโหรายี่สิบสี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล